จุดสังเกตไหนที่ทำให้รู้สึกว่าความรักเปลี่ยนไป
มีลูกครับ ถ้าจากประสบการณ์จริงนะ เป็นแฟนกันก็แบบนึง แต่งงานกันมันก็ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งแต่พอมีลูกเนี่ยมันจาก สองคนกลายเป็น สาม คนมันก็เลยปรับที่ครั้งใหญ่ที่สุด แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะ เป็นเป็นการปรับที่ผมว่าดี
มันไม่ได้มีจุดสังเกตขนาดนั้นเฟิร์นว่ามันเป็นเรื่องของแบบความรู้สึกมากกว่า อันนี้คือหมายถึงทั้งเปลี่ยนแบบดีขึ้นหรือว่าแย่ลงด้วยนะเฟิร์นว่ามันบางอย่างมันอาจจะไม่ได้มาจากกิริยาหรือการกระทำอ่ะมันอาจจะมาจากแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกหรือสัมผัสได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สัญชาตญาณอ่ะมันแบบมันไม่ต้องมีจุดอะไรเลย มันจะแบบมันสัมผัสได้เป็นประสาทสัมผัสพิเศษค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมแหละ แล้วก็เรื่องของการแสดงออก ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีเซนส์กันอยู่แล้ว เวลาเราแบบคนรักของเราส่งกลิ่น มีกลิ่นตุตุกลิ่นแปลกๆ แค่เนี้ยผมว่าทุกคนนะก็น่าจะรู้สึกตัวแล้วแหละ ไม่ใช่แค่ผมหรอกมันเป็นอะไรที่มันติดตัวมาอยู่ในมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วครับ
รู้สึกว่าสบายตัวขึ้นค่ะ เหมือนไม่ได้ต้องโฟกัสเรื่องความรักมากเท่าเมื่อก่อนแล้ว สบายใจค่ะ
เวลาเราคบกับใครสักคนเนี่ยชีวิตประจำวันเราจะต้องคุยกันทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวัน ถ้าสมมติมีอะไรเปลี่ยนเนี่ยคนสองคนจะรู้ทันทีเลย สมมติว่าตื่นมามันยังมีความใส่ใจให้ แต่ถ้าการที่เขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยความใส่ใจลดลงคำบอกรักลดลง จะมีความรำคาญมากขึ้นทำอะไรก็ผิดเนี่ยอันนี้คือจุดสังเกตของผม